ฝนตก ยังไม่หยุดเลย มาดูระดับแม่น้ำ จุดนี้ดูแย่มากเลยทุกคน ไม่ได้เอาร่มมา เปียกหมดเลย อันนี้คือน้ำที่เขาสูบมาจากถนนลงสู่แม่น้ำ แม่น้ำในแม่น้ำเท่ากับระดับถนนแล้วครับ ขณะที่ฝนตกน้ำไหลเชี่ยว มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ทีม support รถดับแล้ว ไม่ว่าสถานการณ์จะแย่แค่ไหน แต่เราจะผ่านมันไปด้วยทัศนคติที่ดี ทำไมคนใต้ถึงเลือกเวฟ สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณจิตดี
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้ว กลับบ้านไม่ได้
มองแทบไม่เห็นทางเลย
สงสารเด็กอะ
<laughs> เราจะผ่านสถานการณ์เลวร้ายไปได้โดยทัศนคติที่ดี ได้ก็เหี้ยแล้วดูดิ จะกลับยังไงเนี่ย